สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง linhui channel นะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะสำหรับเราไปเที่ยวที่ซัวเถานะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไหนกันบ้าง เดี๋ยวรับชมได้เลยนะจ๊ะ
นะคะทุกคนเป็นเขาหมดเลย มีญาติอยู่ตรงนั้นด้วยเห็นนะ ตรงไหนตรงนี้ เออ ตรงนั้น เดินเล่นกัน เราจะเดินไปเจดีย์ตรงนั้นนะคะ ทุกคนเห็นไหมตรงนั้นนะ กำลังขึ้นไปกัน เดินขึ้นไปเขานะคะ ทุกคน
ไปเจดีย์หนึ่ง
เดี๋ยวไปนู่น ไปดูตรงนู้น ไป เฮ้ย โอ้โห เราจะไปพิชิตเขาหัวซานกัน ดูรอบๆ หวงซุยไป แบบว่า ลากกันขึ้น มานะนี่
เราเราก็บอกอยู่ไปขึ้นเขา
โอ้โห ทุกคนดู
อ๋อ จับ
เสียงหายใจ
จับเราดิ
ไป
อืม
ขายของกัน
โคไหมหนาวไหม Yes <laughs> It's feel cold.
ไทยแลนด์เลยไทยแลนด์ฮอต
<laughs> รู้สึกหนาว เดินเร็วเนาะ <laughs> เขาเดินเร็วกันมากเลย <laughs> เดินไม่ทัน <laughs> เดินวุบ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 เลย
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปกินชาไข่มุกนะคะทุกคน แต่อร่อยไหม มีไกด์พาไป ไกด์ก็ไม่อยากคุยกับเรา เขาก็คุยกันไม่รู้เรื่อง นี่นะคะทุกคน เดิน เดินเดินเดินไปกิน อร่อยไหม อ่ะเราก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้เมนูอะไรไปกินนะคะทุกคน นี่เป็นร้านชาไข่มุกนะคะ อ๋อยังไม่มีใครมาเลย นี่นะคะทุกคน นี่คือพุดดิ้ง เอ๊ะ ไม่ใช่ ชานม ไข่มุกร้อน
เขาเรียก
ที่นี่เขากินร้อนกันนะคะ เพราะว่ามันอากาศหนาว อากาศหนาวนะคะทุกคน อร่อยอยู่นะ
อุ่นๆเนาะ
อืมมันอุ่นๆ
กินข้าวต้ม
ปกติเรากินแต่เย็นใช่ไหมเมืองไทยเราอะ นี่แบบ หนาว ใส่ถั่วด้วยมั้งเนี่ย ถั่วดำ เออ อร่อยดี อร่อยแปลกๆดี
อืม
ก็อร่อยแหละ แต่ว่ายี่ห้อมัน ยี่ห้อนี้นะคะทุกคน ไม่เคยเหนื่อยอะไรขนาดนี้มาก่อน เหนื่อยคุย ขนมอะไร ขนมแปลก อร่อย อร่อยทุกคนมาต้องกิน ชานมไข่มุก ที่นี่เขากินไม่หวานมาก